วันนี้มาเรียนไอ้เกล็ดข้างทรงนะเขียนแบบให้ดูก่อน เกล็ดข้างทรง อันนี้ผมสอนนักเรียนใหม่เลยต้องทำคลิปไปดูซ้ำๆ ดูซ้ำๆบ่อยๆมันจะได้เก่ง เกล็ดข้างทรงนะ เกล็ดตัวนี้ก็มีประโยชน์เยอะเลย สำหรับเสื้อมีปกอะไรอย่างเงี้ยเสื้อทำงาน เสื้อคุณครู เป็นผ้าไหมสวยมาก เก็บตรงเนี้ยผ่านนี่ฮะเนี่ยผ่านนี่ออกนี่ มันจะออกสปอร์ตสปอร์ตไม่เน้นหน้าอกมากเนาะ เนี่ย ประมาณเนี้ย นะเรียน ไอ้แพทเทิร์นนี่นักเรียนสร้างโอเคนะ ครูเทพแต่งนิดนึงนะอย่างเงี้ยสร้างอย่างเงี้ยถูกแล้วอย่างเงี้ยครูเทพให้เอเลยเนี่ยแพทเทิร์นตัวเนี้ย แก้ไขนิดนึงนะนี่นะ ใส่น็อตให้ครูเทพด้วย เพราะว่ามันต้องกิ้งไง เนี่ยตรงนี้ ครูเทพแต่งตรงนี้นิดนึงดูเส้นแต่งนะดูเส้นแต่ง ดูเส้นแต่งนะ ดูตรงนะดูเส้นแต่ง อย่าให้มันแข็งมาก สมมติเสื้อยาวเนี่ยทำบ่อยๆทำซ้ำๆ สมมติเสื้อยาว17เอาง่ายๆเลยอ่ะ17เนี่ยตีให้ขนานมาเนี่ยตีให้ขนานกับเส้นเนี้ยเส้นสะโพกเนี่ย เอาง่ายๆเลยนะ17เนี่ยตีง่ายๆเลย เอาลงมาสัก1 เซน เนี่ยข้างหน้าเนี่ย มีได้หลายวิธีเอาวิธีนี้ก็ได้เนี่ยง่ายๆ วิธีเปิดเกล็ด เปิดเกล็ดข้างทรง คลิปนี้ผมทำให้นักเรียนนะฮะเขาจะเอาไปดูที่บ้านก็เลย ทำแล้วเดี๋ยวลงให้ทางบ้านเขาดูด้วย โอเค ทุกคนได้ทำหมดนะฮะที่มาเรียน มือเจ็บ ทำกรงนก <laughs> โดนเหล็กเข้าเลือดออกเลย มันก็ทำเหมือนเดิมอ่ะทุกครั้งอะทำอย่างเงี้ย ลูกค้าที่มาตัดกับครูเทพทุกคนครูเทพก็ทำแบบเนี้ย ทำซ้ำๆซ้ำๆ เส้นบ่าเส้นนี้ปิดเฉพาะเสื้อเข้ารูปนะ เสื้อตัวปล่อยไม่ต้องปิด เส้นนี้เหมือนกัน ปิดเฉพาะเสื้อเข้ารูป เสื้อผ้าไหมอย่างเงี้ยโอเคปิด นะถ้าเป็นพวกฟอร์มพวกทำงานอาจจะไม่ต้องปิดก็ได้นะใส่รวมๆก็ไม่ต้องปิด ตีตรงไปหาเอว นี่ตัดทิ้ง บางคนยังไม่รู้เลยว่านี่ต้องตัดทิ้ง บางทีเข้ามาถามเหมือนกัน ถามในข้อความอ่ะเนี่ยตัดทิ้งไปเลยครับ เห็นนะ เกล็ดข้างทรง ผมทำไปหลายคลิปแล้วคลิปนี้3 เซน นะออกมา3 เซน 3 เซน 3 เซนอันนี้ก็คือ3 เซนอันนี้ ยกมาเนี่ยยกมา หาร2เอียงนิดนึง เนี่ยเท่าไหร่ก็ยกมา เนี่ยยกเกล็ดนี่มาเนี่ย โอเคมาอันนี้ไม่เอาละ จากเส้นบ่าลงมา3 เซน3 เซน3 ถึง 3.5
จากเส้นบ่าวัดลงมา
เส้นเนี้ยเส้นบ่าเนี่ย ไม่โค้งหน่อยขอไม่โค้งหน่อย อยู่ตรงนี้ไหม อ่ะเจอแล้ว เนี่ยเส้นนี้เราก็ขีดตรงนี้มาเนี่ย อกสูงเนี่ยนะ เราก็เริ่มออกจากตรงนี้มาเลย มันจะเข้ารูปคือไม่เข้ารูปมากนะ เอียงมาอย่างนี้เลย ประมาณเนี้ย เส้นนี้ใช้ประมาณเอานะใช้ตรงไหนก็ได้ตรงนี้ก็ได้ตรงนี้ก็ได้นะอยู่ที่เราชอบนะ เปิดเลยวิธีเปิด นะเปิดนี่นะเนี่ย นี่ดูฉันจะถ่ายด้วยนะเปิดนี่
อ๋อนี่คือตรงเกล็ดเหรอคะ
เขียนเนี่ย
เกล็ด
เปิดนี่แล้วเปิดนี่ แล้วก็ค่อยปิดเข้าไปเนี่ยปิดเกล็ดไหลเนี่ยปิดตรงเนี้ย เนี่ยที่เหลือเนี่ยปิดให้หมดเนี่ย ปิดเข้าไปเลย เห็นไหม ตรงนี้ ออกเท่าไหร่ก็เอาเท่านั้น
อืม
แต่นี่ในกรณีที่เรา แพทเทิร์นบางตัวที่เราปิดตรงเนี้ย อันนี้กูจะไม่ปิดนะเกล็ดเนี่ยจะไม่ปิด ไอ้วงแขนตรงเนี้ย 5.5 จะไม่ปิดนะ แต่ถ้าแพทเทิร์นที่เขาปิดอยู่แล้วเนี่ย มันจะกางออกขนาดนี้ เดี๋ยวมันมีวิธีแก้เดี๋ยวค่อยว่ากันนะเอาตอนนี้เอาตรงนี้ก่อน เนี่ยเปิดนี่ปิดนี่ให้ตรงนี้ให้มันได้1 เซนให้มันเย็บง่ายๆอ่ะอย่าให้เกิน1 เซนเนี่ย1 เซนเนี่ยโอเคเลย เห็นไหม เกล็ดข้างทรง เสร็จแล้วก็เอาลายชน รู้สึกว่าคอจะเพี้ยนๆหน่อยๆไม่เป็นไรบทเรียน เนี่ยวงแขนสวยแล้ว เนี่ยก็ทำวงแขนได้สวยเลย นี่นักเรียนใหม่แล้วเนี่ยสร้างแพทเทิร์นอย่างนี้โอเคเลยเนี่ย เสริมกระดาษ เกล็ดนี้มา จากเกล็ดเดิมเนี่ยลงมา2 เซน ปลายเกล็ดอยู่ตรงนี้ นะตัดออกมาเพื่อไปวางแพทเทิร์น เอาไปวางผ้า เสร็จแล้วต้องเช็คนะเนี่ยเช็คทุกครั้งเนี่ยวงแขนนะแล้วขยับมา เย็บ ขยับมา ถ้าเอวตรงก็โอเค ใส่น็อตใหม่ โอเคผ่านนะเสร็จแล้วเนี่ยแล้วข้างหลังดูข้างหลังนิดนึงไหนๆทำแล้ว ข้างหลังจะใช้แบบนี้ก็ได้ ไม่เป็นไร นิดเดียว อีกนิดเดียวจบแล้วจะใช้เกล็ดแค่ตรงนี้ก็ได้เนี่ยแบบตัวเนี้ย หรือจะผ่านอย่างนี้ก็ได้ นะกูจะผ่านให้เลยก็ได้ นี่สูงเท่าไหร่ก็โค้งมาเลยเนี่ย ใช้เกล็ดนี้ก็ได้ถ้าเกล็ดนี้ก็เปิดนี่ นะเราเช็คใหม่ ต้องเช็คทุกครั้งนะ เช็ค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 ว่า ถ้าเอวมันไม่ลง สมมติเอวมันไม่ลง ขีดใหม่ นะ ปรับใหม่นิดนึง ต้องทำนะไม่ทำไม่ได้นะ ถ้าไม่ทำแล้วชายเสื้อมันไม่เท่ากันแล้วช่างก็ไปบีบ ให้มันเข้าได้เข้าได้เสื้อมันก็เบี้ยว เสร็จแล้วอันนี้ของชิ้นหลัง อันนี้ของชิ้นหน้า วิธีเปิดเกล็ด แต่ของนักเรียนอันนี้ครูเทพไม่ได้ทำให้นะน็อตอยู่นี่นะตรงจุด75ไม่ได้ทำให้แต่ตังก็รู้กันนะ โอเค